มาวางไว้หยิบหินวาง มันจะไหลพืชลง
นิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
มา ทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยธรรมนาธรรมาอนาคตานามนาธรรมโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสิโตเปตานะปุจาจักตาอุลาโสติภาวันตุเต ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโช เสร็จพิธีฉันเพลเสร็จก็เสร็จพิธีนะครับตอนนี้ก็ทำพิธีสวดของ
โยมมือไว้โยมตั้งใจตั้งสติโยมตั้งสติ
ตังสีมังสมุหานาติยาสายสมโตขมติเอติ
เอาน้ำมนต์มาหน่อยน้ำมนต์
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
การท้องถิ่นไปศึกษาเขาดู อยู่สำนักงานอัยการจังหวัดอ่ะ
โทรไปสอบถามเขาว่า จะมีเงินค่าทดแทนค่าสินไหม
นิพพานังโหตุ ปัจจัยไตยธรรม
คือว่าหนูอยากรู้คือว่าสิทธิ์คุ้มครอง ทดแทนค่าสินไหมของผู้เสียชีวิตอะ ได้แค่นี้เหรอคะ
อืม
มัน
ได้เท่าไหร่
ได้
ทั้งหมดรวมแล้ว
135,000 บาท
แล้วเจ้าของรถตู้เอามาให้อีก10,000
เจ้าของรถตู้
นายจ้างให้10,000แล้วก็ทางเจ้านายทาง
อ่า
CPS วันที่เกิดเหตุ
ก็ ให้มาค่าทำศพ
ให้คือลูกชายอ่ะเก็บเงินค่า
ค่ารถ
รถกับ ลูกค้าได้ 12,000ทางเจ้านาย
อืม
CPS แกก็ให้เป็นค่าเคลื่อนย้ายศพ ค่ะก็ได้เท่านี้ค่ะ
อืม
หนูรู้สึกว่ามัน
ไม่ ไอเขาก็พูดอย่างงู้นอย่างนี้นะหลายคนนะเขาบอกว่าเออในเคสเดียวกันเขาก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ เออเราก็คาใจว่ามันใช่เหรอเราก็ไม่รู้กฎหมายเนาะ
ก็ไม่รู้แล้วแต่เขาก็บอกว่าถึงจะผิดแต่พรบก็ต้องคุ้มครอง
ไม่รู้ว่ากฎหมายมันเป็นยังไงใช่ไหม เออเพราะว่าประกันชั้นหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ยังไงก็ต้องพรบก็ต้องรับผิดชอบ
คือว่าเจ้าของรถคือมันปัดไปเลยอ่ะปัดไปเลยว่า
เขาก็ตัดแบบว่าตัดว่าคนขับรถตู้เนี่ยผิด
รับผิดชอบอะไร
เขาตัดบทเลยว่าคนขับรถตู้ผิด
เออมันบอกว่ารถเราผิดเราอยากตายเหรอ
ใช่เราผิดอย่างเดียว
และอย่างของปของ